ชุมชนหมู่บ้านเป็นสังคมรากฐานที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ มีวิถีชีวิตและวัฒนธรรมที่หลากหลายอย่างรากลึก ทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็งมั่นคง แต่การพัฒนาแบบศูนย์รวม ประชาชนถูกกำหนดให้เป็นเพียงผู้รองรับผลแห่งการพัฒนา ได้ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งทางสังคม เศรษฐกิจ และการเมือง ส่งผลให้ชุมชนอ่อนแอ เกิดปัญหาสังคมและสิ่งแวดล้อมถูกทำลาย กว่า ห้าสิบ ปีที่ชุมชนได้มีการรวมกลุ่มในรูปแบบและประเด็นที่หลากหลาย เพื่อพึ่งตนเองและช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกัน เช่น องค์กรการเงิน การพัฒนาอาชีพ การดูแลทรัพยากรธรรมชาติ และอื่นๆอีกมากมาย ได้เกิดประสบการณ์และองค์ความรู้ชุมชนมีความเข้มแข็ง นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงสถานะจากผู้รอรับเป็นผู้มีส่วนร่วมในการพัฒนา การตื่นตัวของชุมชนส่งผลอย่างสำคัญให้สิทธิของชุมชนถูกระบุไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ รวมทั้งสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติได้ให้ความสำคัญกับคนเป็นศูนย์กลางของการพัฒนาในการจัดทำแผนพัฒนาฉบับที่ แปด เป็นต้นมา สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์การมหาชนจัดตั้งขึ้นเพื่อสนับสนุนให้องค์กรชุมชน เข้มแข็ง มีอาชีพ รายได้ ที่อยู่อาศัยที่มั่นคง มีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยองค์กรชุมชนเป็นหลักในการพัฒนา ตลอด ยี่สิบห้า ปี ได้เกิดนวัตกรรมและรูปธรรมการพัฒนาสำคัญหลายประการ เกิดการพัฒนาที่อยู่อาศัยตามโครงการบ้านมั่นคง เป็นบ้านของชุมชนที่ทุกคนร่วมกันสร้างให้เป็นบ้านที่มากกว่าบ้าน ไม่เพียงชุมชนมีบ้านที่มั่นคงเท่านั้น แต่ยังได้เป็นนโยบายของรัฐบาลอีกด้วย เกิดกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลที่คนในตำบลสมทบเงินช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เป็นการให้อย่างมีคุณค่า รับอย่างมีศักดิ์ศรี และกำลังพัฒนายกระดับจากกองทุนสวัสดิการชุมชน สู่กองทุนสวัสดิการสังคมในอนาคต เกิดการจัดตั้งสภาองค์กรชุมชนตำบล เพื่อใช้เป็นพื้นที่กลางที่ทุกภาคส่วนมากำหนดการพัฒนาร่วมกัน ที่ตรงกับความต้องการและปัญหาของคนในตำบล นอกจากนี้ยังร่วมมือกับภาคีพัฒนาต่างๆ ส่งเสริมให้องค์กรชุมชนมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาที่ตรงกับปัญหาและความต้องการของชุมชนอีกหลายประการ เช่น การรับมือกับภัยพิบัติ เศรษฐกิจชุมชน การป้องกันทุจริต รวมทั้งส่งเสริมคนรุ่นใหม่เข้ามามีบทบาทพัฒนาบ้านเกิดของตนเองอีกด้วย องค์ความรู้และรูปธรรมการพัฒนาดังกล่าว ได้นำไปสู่ก้าวย่างอันสำคัญของผู้มีบทบาทสำคัญในการกำหนดการพัฒนา โดยร่วมกันสร้างพื้นที่กลางในระดับจังหวัดให้ทุกภาคีได้ปรึกษาหารือ บูรณาการทุน และกำหนดการพัฒนาร่วมกันบนฐานของข้อมูลและบริบทของแต่ละจังหวัด สภารูปธรรมและองค์ความรู้ที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างของการพัฒนาหรือจังหวัดจัดการตนเอง ดำเนินการนำร่องในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สิบสาม จังหวัด ได้จับมือผนึกกำลังหน่วยต่างๆ อีกทั้งเป็นภาคีอาสาหนุนเสริมให้เกิดความร่วมมือในระดับจังหวัดสู่การจัดการตนเอง และนี่คือก้าวย่างสำคัญที่พิสูจน์ให้เห็นว่าพลังองค์กรชุมชนคือผู้มีบทบาทสำคัญในการกำหนดการพัฒนาทุกระดับ เพราะความจริงอันเป็นคำตอบของการพัฒนาประเทศอยู่ที่ชุมชน